ห้องประชุมที่กล้องสามารถซูมตามคนที่พูดได้นะครับ อันนี้คือระบบประชุมแบบ tracking camera นะครับที่เราได้ติดตั้งให้กับโรงพยาบาลสุรินทร์จะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย โดย สอง สิ่งที่จะต้องมีในห้องประชุมแบบ Camera Tracking นะครับก็คือไมค์ประชุมที่สามารถควบคุมกล้องได้ และกล้องที่สามารถ pan tilt zoom และตอบรับการควบคุมจากไมโครโฟนได้นั่นเอง ซึ่งไมโครโฟนที่เราใช้วันนี้นะครับจะเป็นไมโครโฟนจากทาง Soundvision ในตระกูล ดี ซี เอส สองพัน Series นะครับผมและที่เห็นในห้องนี้นะครับจะต้องใช้ไมค์จำนวนมาก เพราะว่ากล้องเนี่ยจะต้องซูมไปที่ไมค์ตัวนั้นๆ แบบเฉพาะเจาะจงนะครับไมค์ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นไมค์แบบสายนะครับเพราะว่าจะถูก fix ไว้กับโต๊ะเลยนะครับผมโดยที่จำนวนไมค์ทั้งหมดที่มีในห้องนี้นะครับมากถึง ยี่สิบหก ตัวด้วยกัน หลักการทำงานของระบบนี้นะครับก็คือไมค์ประชุมแต่ละตัวจะมี ไอ ดี เป็นของตัวเองนะครับและเราสามารถเซตกล้องนะครับให้ซูมไปในจุดที่เราต้องการได้นะครับและเราก็เอา ไอ ดี ของไมค์มา sync กับ location ของกล้องนะครับเวลาที่เรากดไมค์ปุ๊บกล้องก็จะหันมาที่ตัวไมค์ที่เราเซต ไอ ดี ไว้นั่นเอง